สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ดแมวเหมียวเข้าทุกงวดนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะเรามาส่องกันนะคะกับคุณกุ้ง สุทธิราชนะคะ ไปปฏิบัติธรรมนะคะ อาบน้ำมนต์นะคะ ชาวเน็ตส่องเลขที่ถังเผื่อได้รับโชคนะคะ แห่ส่องเลขเด็ดล่วงงวดนี้นะคะ ของคุณกุ้ง สุทธิราช ปฏิบัติธรรมอาบน้ำมนต์กับหลวงพ่อทองดีนะคะ หลวงปู่ทองดี อันนี้มีอะอนีโคนะคะ อนุโมทนาบุญพร้อมลุ้นรับโชคงวดต่อไปกันด้วยนะคะ หวยออกวันเสาร์ที่หนึ่งนะคะ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กุ้ง สุทธิราชพระเอกลิเกเสียงหวานใจบุญล่าสุดนะคะ กุ้ง สุทธิราชอาสยามหรือสุทธิราชวงศ์เทวัญนะคะ ได้ออกมาแบ่งปันบุญผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวนะคะ กุ้ง สุทธิราชวงศ์เทวัญโดยหนุ่มกุ้งเดินทางไปนุ่งขาวปฏิบัติธรรมนะคะ ที่วัดใหม่ปลายห้วยนะคะ อำเภอสามงาม จังหวัดพิจิตรนะคะ เป็นเวลา หก วันนะคะ พร้อมด้วยลูกศิษย์คนอื่นกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คนนะคะ นอกจากจะมีการนุ่งขาวห่มขาวสวดมนต์ทำวัดเช้าและเย็นแล้วนะคะ ยังมีฤกษ์งามยามดีนะคะ ที่หลวงปู่ทองดีนะคะ อนีโคนะคะ มาอาบน้ำมนต์ณเศรษฐีให้กับลูกศิษย์ทั้งหลายที่เดินทางมาปฏิบัติธรรมอีกด้วยนะคะ ซึ่งนักร้องลูกทุ่งเสียงดีแห่งค่ายอาสยามนะคะ กุ้ง สุทธิราชคนนี้ได้แบ่งปันภาพบรรยากาศให้แฟนๆคลับนะคะ ได้ชมกันด้วยพร้อมข้อความว่าปฏิบัติธรรมมาหกวันแล้ววันนี้เลิกงามยามดีนะคะ หลวงปู่ทองดีอานีโคนะคะอานีโคนะคะ อาบน้ำมนต์ณเศรษฐีให้ลูกศิษย์อีก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คนนะคะ เย็นชื่นใจเป็นสิริมงคลสาธุนะคะ หลังจากที่กุ้ง สุทธิราชโพสต์รูปดังกล่าว ได้มีมิตรรักแฟนเพลงมาร่วมอนุโมทนาบุญมากมายเลยนะคะ แต่วิถีคนไทยก็ไม่พ้นเจอตัวเลขต่างๆ ก็เลยขอเก็บมาเป็นแนวทางนะคะ เพื่อเป็นเลขให้ได้เสี่ยงโชคกันนะคะ สักนิดสักหน่อยนะคะ ซึ่งเลขที่ปรากฏและน่าสนใจก็ได้แก่เลข หนึ่งสองหนึ่ง นะคะ และ แปดสี่ นะคะ เลข หนึ่งสองหนึ่ง นะคะ เป็นเลขจำนวนลูกศิษย์ที่เข้าร่วมปฏิบัติธรรมสะสมผลบุญในครั้งนี้นะคะ ส่วนเลข แปดสี่ เป็นเลขถังน้ำมนต์นะคะ ที่หลวงปู่ได้อาบให้กุ้ง สุทธิราชนะคะ เลขเด็ดทั้งสองเลขนี้เรียกได้ว่ามาทั้งสองตัวและสามตัวดังนั้นใครชื่นชอบแนวทางจากงานบุญต้องไม่พลาดเก็บไว้เป็นแนวทางซื้อลอตเตอรี่กันสักหน่อยเลยนะคะ ในงวดหน้านี้นะคะ วันเสาร์ที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เพื่อหนุ่มหนุ่มกุ้ง สุทธิราชจะได้ทำบุญเสริมโชคให้กับพี่น้องแฟนเพลงและคอหวยชาวไทยได้ลุ้นกันนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ขอบขอบคุณที่ร่วมรับชมและรับฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ